ผันตัวออกมาทำผลงานเพลงแนวทางที่ชื่นชอบเป็นศิลปินเดี่ยวได้พักใหญ่ปล่อยซิงเกิลแรกสไตล์ อาร์ แอนด์ บี Pop เพลง Love Me Touch Me Kiss Me มาให้แฟนเพลงได้ฟังกัน แต่ก็ไม่วายโดนกระแสด่าหาว่าก๊อปปี้มิวสิกวิดีโอศิลปินจากต่างประเทศ ล่าสุดมีเรื่องทำให้แบงค์ปรีติหรือว่าแบงค์อดีตนักร้องนำวง Clash ก็ต้องออกมาแก้ข่าวอีกแล้ว หลังจากโดนตั้งข้อสังเกตอีกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับวง Clash ซึ่งที่มาของข่าวลือก็เป็นเพราะในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต สิบ ปี Five Live ที่เป็นการรวบรวมเอาศิลปินดังๆมาขึ้นโชว์ หนึ่งในนั้นครับได้มีการโปรโมทว่าวง Clash จะมาขึ้นโชว์เล่นร่วมกันเฉพาะกิจในครั้งนี้ด้วย แต่วันแถลงข่าวสมาชิกของวงมากันครบทีมขาดแต่แบงค์แถมยังมีการประกาศด้วยว่าจะมีนักร้องหน้าใหม่ขึ้นมาเซอร์ไพรส์ งานนี้พอเจอตัวแบงค์ก็เลยต้องถามสักหน่อยนะครับว่า Clash จะมีการเปลี่ยนแปลงนักร้องนำหรือไม่ทำเอาแบงค์ต้องรีบออกปากเลยนะครับว่าวง Clash จะไม่มีทางเปลี่ยนนักร้องนำเด็ดขาดครับ
วง Clash ไม่มีทางเปลี่ยนสมาชิก ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ คือถ้าคนหนึ่งหายไปก็เราแยกวง สลายเลยดีกว่า เพราะว่าวง Clash คือคนห้าคนที่ไม่สามารถมีใครมาแทนได้ ครับ ไม่รู้อาจจะเป็นงานแบบ ผมว่าคงเป็นงานศิลปินหลายคนมาร่วมแจมกันมั้งผมว่า นะครับ มันมันเป็นไปได้หมดฮะมันเป็นไปได้หมด
คุยกันไหมคะว่าเร็วๆนี้เราอาจจะมาสักครั้งหนึ่ง
โอ้แต่ละคนตอนนี้ก็งานชุกมาก พี่พลก็โปรดิวเซอร์ล้นมืองานล้นมือ ส่วนยักษ์ก็ก็ก็ทำวงใหม่กับสุ่มนะครับ แล้วก็พี่แฮกก็มีวง เอส ดี เอฟ ก็ก็ออกทัวร์กับกับกับยามาฮ่าอยู่ตอนนี้
แบงค์เสริมนะครับว่า Clash ไม่ได้แตกวงแต่อย่างใดเพียงแต่ต่างคนต่างเดินทางในเส้นทางที่ตนเองรัก อย่างทำงานเบื้องหลัง หรือว่าจะเป็นงานเพลงของแบงค์เองที่มองว่าไม่ได้เป็นไปในทางเดียวกับวง จึงต้องออกมาทำเองครับ ส่วนเรื่องของคอนเสิร์ต สิบ ปี Five Live ที่จะมีการกลับไปเล่นเป็นวงร่วมกันนั้น แบงค์บอกนะครับว่ายังไม่ได้รับการติดต่อเข้ามาเลยครับ
ไม่รู้เรื่องเลยเลย อ๋อไม่รู้ก็ตอบซื่อๆไม่รู้
แต่ว่าจะไปเซอร์ไพรส์จริงๆแล้วคือพี่อีกคนนึงหรือเปล่า
<laughs> เออ อันนี้ไม่ทราบจริงๆครับเพราะว่าเพราะว่า เมื่อวานก็อยู่ที่เดียวกันนะ เมื่อวานนี้อยู่ป่ะ ไม่อยู่เมื่อวานมาอย่างนี้ตอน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 ค่ำๆก็อาจจะสวนทางกัน เราไม่รู้งานนี้ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวที่มาคงแจ้งแหละผมว่านะครับ
พี่แบงค์เหมือนแบบไม่ว่างอะไร
ใช่เพราะตอนนี้ตอนนี้เอ่องานหลักก็คืองานสตูดิโอที่ทำทำนะครับก็ก็ทำคนเดียวแล้วอ่ะก็เหนื่อยกว่าเดิม แล้วก็มีมีหลายอย่างทั้งหนังก็ต้องมาช่วยเวดูเรื่องหนังอะไรเงี้ย
แบงค์บอกนะครับว่าถ้าทีมงานติดต่อเข้ามาและมีเวลาว่างตรงกันไม่แน่อาจจะเห็นวง Clash ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เป็นได้ครับ ส่วนผลงานอื่นๆตอนนี้นอกจากซิงเกิลที่สองที่เตรียมจะปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันในอีกไม่นานที่ชื่อทำไมได้แต่ทำไมและอัลบั้มเต็มที่มีแผนว่าจะวางแผงในเดือนตุลาคมนี้แล้วก็ยังมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Choice ของเวย์ไทเทเนียมเพื่อนสนิทที่แบงค์มารับเล่นเป็นบทนำอีกด้วยครับ